ใจว่าใครมาอยู่หน้าบ้าน
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านค่ายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดระยอง เข้าตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุพบระเบิดตกอยู่ภายในบ้านของนายนาคระยอง นายกเทศมนตรีตำบลชากบก จังหวัดระยอง จากการตรวจสอบพบว่าเป็นลูกระเบิดเกลี้ยง เอ็ม หกสิบสอง แบบสังหารหนึ่งลูก โยนเข้ามาภายในบริเวณบ้าน ซึ่งมีรอบรั้วขอบชิดอย่างดี ตกอยู่ที่พื้นปูนหน้าบ้านห่างจากตัวบ้านเล็กน้อย พบลูกระเบิดถูกถอดสลักแล้วแต่ไม่ทำงาน เจ้าที่ตำรวจ อี โอ ดี จึงได้นำยางรถยนต์มาครอบไว้ก่อนที่จะทำการเก็บกู้เพื่อทำลายต่อไป สอบถามนายนาคระยอง นายกเทศมนตรีตำบลชากบก เจ้าของบ้านทราบว่าหลังอาบน้ำเสร็จก็ได้มานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านก่อนที่ลูกเขยและลูกสาวจะขับรถเล่นวนผ่านหน้าบ้านหลายรอบ ขณะกำลังจะเข้าบ้านเห็นรถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่บริเวณหน้าบ้าน คิดว่าเป็นขโมยที่กำลังจะเข้าไปขโมยของภายในบ้าน พอรถคันดังกล่าวเห็นเข้าก็เลยขับหลบหนี ลูกเขยและลูกสาวจึงได้ขับไล่ตามแต่ไล่ไม่ทัน จึงย้อนกลับมาเข้าบ้านและมาบอกกับตนว่ามีเหตุไม่ดีแน่นอน จึงเดินทางสำรวจก็พบระเบิดอยู่ใต้ท้องรถคันที่ลูกเขยและลูกสาวขับมาเข้าบ้าน โชคดีที่รถของลูกเขยและลูกสาวไม่เหยียบ ทั้งนี้ตนเองก็คิดไม่ออกว่าใครหมายปองร้าย เนื่องจากตนเองนั้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการข่มขู่เจ้าของบ้าน ซึ่งมีตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรี หรืออาจจะข่มขู่คนในบ้าน อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด หามือโยนระเบิดดังกล่าว และทำการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป